วันนี้เราจะมาแนะนำผลงานที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการไปเที่ยวค่ะ คุณแพรมาทำผลงานชิ้นนี้หลังจากกลับมาจากต่างประเทศ อยากได้ภาพที่สื่อถึงธรรมชาติที่ได้ไปเห็นมา ทะเลภูเขาและท้องฟ้า ในรูปแบบภาพ Abstract สำหรับภาพนี้เราจะใช้เทคนิค Flip Cup หรือการคว่ำถ้วย โดยเลือกใช้สีแต่ละส่วนแล้วคว่ำในแต่ละส่วนของภาพ ในภาพนี้เราจะเริ่มคว่ำถ้วยจากภาพท้องฟ้าก่อน และตามด้วยภูเขาค่ะ หลังจากนั้นเราจะกลิ้งสีบนเฟรมผ้าใบ เพื่อให้สีไหลไปตามองค์ประกอบภาพที่เราต้องการค่ะ และส่วนสุดท้ายก็เป็นส่วนของพื้นน้ำแล้วค่ะ ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับฝีมือของสาวอารมณ์ดีคนนี้ สวยใช่ไหมคะ?